รอเนี่ย ทุกอย่างก็ต้องมีการรอ โดยธรรมชาติความจริง ทุกอย่างก็มีวาระ มีเวลาของเขาอยู่แล้ว รอเข้าแถวรอคิว รออย่างนั้นอย่างนี้ คำว่ารอมันจึงมีอยู่ในชีวิต เมื่อจิตเราได้ ศึกษาได้เข้าใจเรียนรู้ว่าทุกอย่างมันก็มีวาระ มีเวลาของเขา แต่ถ้า ไม่มีความเข้าใจในความเป็นไปของธรรมชาติทั้งปวงเนี่ย ระหว่างใช้ชีวิตระหว่างที่รอ จะรอด้วยความทรมาน รอด้วยความทุกข์ ฉะนั้นนะ หลักไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาจะทำให้การรอ การคอยของท่านทั้งหลาย ไม่เกิดความทุกข์ ไม่เกิดทรมาน